ค่ะคุณผู้ชมคะ เราได้พูดถึงเรื่องงานวิจัยทางการแพทย์ สารสกัดจากเมล็ดลิ้นจี่ ในการกระตุ้นและยับยั้งการสลายตัวการสร้างเส้นใยคอลลาเจนอิลาสตินและกรดไฮยาลูโรนิกใต้ผิวหนังทำให้ลดเลือนริ้วรอยทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งขึ้นสวยงามขึ้นนะคะสารสกัดเมล็ดลิ้นจี่ ต้องถามดร.ต่อแล้วล่ะค่ะว่ายังมีฤทธิ์อะไรต่ออีกไหมคะ
มีงานวิจัยหมาดๆเลยค่ะ ตีพิมพ์ในวารสารการแพทย์ ชื่อ Applied Biochem ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ บอกว่าสารสกัดจากเมล็ดลิ้นจี่เนี่ยไปให้ผลยับยั้งเอนไซม์อยู่ตัวหนึ่ง เอนไซม์ตัวนี้ชื่อ alpha glucosidase มันป้องกันไม่ให้แป้งถูกย่อยให้เป็นน้ำตาลค่ะ ทำให้เวลาที่เรากินแป้งไปเนี่ย แป้งจะไม่ถูกเปลี่ยนเป็นน้ำตาล มันก็จะผ่านออกไปจากตัวเราเลย ทำให้ป้องกันโรคอ้วนได้ค่ะ ปัจจุบันมียาเบาหวานในกลุ่มนี้ เขาเรียกว่ายาเบาหวานกลุ่ม alpha glucosidase inhibitor ค่ะ เป็นยาที่ยับยั้งกลไกเดียวกับเมล็ดลิ้นจี่เลย
โอ้น่าสนใจมากนะคะ
ค่ะ
อัลฟา glucosidase นะคะที่ป้องกันการเปลี่ยนแป้งให้เป็นน้ำตาลได้
ใช่ค่ะ
คือมันก็ไปช่วยทำให้ให้เอ่อ
น้ำตาลไม่ขึ้น
น้ำตาลไม่ขึ้นนะคะที่ลำไส้เล็กเราเนี่ยมันจะไปเปลี่ยน
ค่ะ แป้งมันก็จะผ่านออกไปเลยทางทางทางอุจจาระ
ค่ะแล้วดร.ยังบอกว่าสามารถรักษาเบาหวาน
เป็นกลไกเดียวกับยาเบาหวานกลุ่มหนึ่งค่ะ
ประเภท อืมประเภทที่สองสามารถรักษาได้
ใช่ ประเภทที่เกิดจากการกิน จนอ้วน
อืมค่ะ
เป็นจนเบาหวานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็จริงๆแต่ว่ายากลุ่มนี้เป็นยาสังเคราะห์ค่ะ ชื่อยาก็จะมีตั้งแต่ยา acarbose miglitol voglibose นี่คือชื่อยา เป็นยาสังเคราะห์ในกลุ่มนี้หมดเลย
อืมอืม
กลไกเดียวกับเมล็ดลิ้นจี่
ค่ะ
แต่เมล็ดลิ้นจี่มีอีกกลไกหนึ่งค่ะ ก็คือนอกจากไปยับยั้งไม่ให้คาร์โบไฮเดรตถูกเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลแล้ว ก็ไปยับยั้งเอนไซม์อีกตัวหนึ่งที่ชื่อโปรตีน tyrosinase phosphatase ซึ่งการยับยั้งเอนไซม์ตัวนี้เนี่ยทำให้ฮอร์โมนเลปตินที่ทำให้เราอิ่มเร็วทำงานได้ดี แปลว่าถ้าเรากินเมล็ดลิ้นจี่ก่อนอาหารน่ะ สมมติว่าแม่พี่เป็นเบาหวานใช่ป่ะ
ค่ะ
แล้วยุ้ยเห็นพี่ไปหาแม่พี่ก็จะเอาทุเรียนไปฝากทุกครั้ง
ก็
แล้วพี่เปิ้ลก็ควรจะเอาเลสซี่ไปด้วย แล้วก็ Mulberry Fruit and Leaf หรือว่าใบหม่อนผสมผลหม่อน แล้วก็ให้เขากินอ่ะ
ให้กินก่อน
อย่างละสองแคปซูล
ให้กินก่อนนะคะ
ก่อนกินทุเรียนแล้วก็กินไข่ต้มลูกหนึ่ง
อืม
ลดการดูดซึมของน้ำตาล
อืม
การที่เรากินโปรตีนก่อนแล้วเรากินกินของหวานอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะลดการดูดซึมน้ำตาล
ค่ะนี่ก็เป็นเทคนิคนะคะสำหรับคนที่เป็นเบาหวานจะได้ไม่ต้อง
ค่ะ แต่แต่เขายังอยากกิน
ไม่ต้องทรมานใจนะคะ ค่ะ
ใช่
ที่คุณยุ้ยพูดมาเนี่ยค่ะคือว่านอกจากความสวยงามแล้วค่ะยังช่วย ให้คนที่อยากผอมเอ่อได้ด้วยอีกนะคะ
คุณหมอก็บอกค่ะ เวลาคุณหมอจ่ายยากลุ่มนี้หมอเบาหวานเขาจะบอกว่าตัวนี้ถ้าไปกินก่อนก่อนอาหารนะมันจะช่วยแบบช่วยเรื่องน้ำหนักได้ด้วยนะอะไรเงี้ย
ก่อนอาหาร ค่ะรวมทั้งสารสกัดทั้งหลายที่คุณยุ้ยพูดนะคะ
ค่ะ
ให้เราฟังพูดถึงด้วยเนี่ยคือ แต่สารสกัดใบลิ้นจี่เนี่ยยังทำให้เราอิ่มเร็ว
ใช่ค่ะ
อิ่มเร็วขึ้นนะคะ ไม่กินจนกระทั่งแบบเกินมากเกินไปกินจนพุงกางอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาก็ช่วยได้ดีค่ะ แต่ทีนี้อยากจะถามว่าทำไมมันถึงได้ทำได้ขนาดนั้นน่ะดรค่ะ มันช่วยได้ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ค่ะเพราะมันไปยับยั้งไอ้ตัว อัลฟากลูโคซิเดสนี่แหละ
ค่ะ เมื่อกี้นี้ที่ดรพูดนะคะ คุณยุ้ยพูดให้ฟังว่านอกจากสารสกัดใบลิ้นจี่แล้วยังมีสารสกัดจากใบหม่อนที่ให้ผลแบบเดียวกัน ไทยทำมีสูตรสารอาหารที่ช่วยปรับสมดุลน้ำตาลในเลือดชื่อ Mulberry Fruit and Leaf ค่ะ ตัวนี้ตัวนี้มียาด้วยนะคะนี่ค่ะ Mulberry Fruit and Leaf สารสกัดจากใบหม่อนผสมสารสกัดจากผลหม่อนค่ะ รางวัลเหรียญทองนวัตกรรมโลก อินทาร์ปี สองพันสิบแปด ค่ะ
ผลหม่อนเป็นงานวิจัยตอนยุ้ยทำปริญญาเอกที่ญี่ปุ่นนี่แหละ เป็นงานวิจัยซ่อมตับอ่อนที่เสียหายจากโรคเบาหวานค่ะ ตีพิมพ์วารสารการแพทย์ชื่อ Experimental and Therapeutic Medicine ปี สองพันสิบสาม ในการทดลองเนี้ยมันเป็นการทดลองที่เราทำในหนูทดลองที่เป็นเบาหวาน แล้วก็อาสาสมัครที่เป็นเบาหวาน ปรากฏว่าอาสาสมัครที่น้ำตาลเกินร้อยแต่ไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าที่ยุ้ยใช้นะ มีค่าน้ำตาลในเลือดลดลงเหลือต่ำกว่าร้อยค่ะ ภายในสามเดือน แล้วคุณหมอที่ทำคู่กับยุ้ยชื่อดรคิคุจิอ่ะเขาเขาก็ขอส่วนสมองของหนูไปวิจัย ก็ปรากฏว่าคราบเบต้าอะไมลอยด์ที่เป็นคราบเหลืองที่ทำให้คนไข้เบาหวานสมองเสื่อมลดลงด้วย เขาก็ไปตีพิมพ์ของเขาเหมือนกัน
ค่ะ
ส่วนสารสกัดจากใบหม่อนในสูตรนี้เนี่ยมีงานวิจัยลดน้ำตาลและไขมันในเลือดค่ะ ในอาสาสมัครที่มีทั้งน้ำตาลและไขมันในเลือดสูง อย่างเงี้ยค่ะ
วิธีรับประทานล่ะคะ ดรคะ ย้ำอีกทีหนึ่งว่ากินก่อนอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าตัวใบหม่อนน่ะมันมีใบหม่อนกับเมล็ดลิ้นจี่อ่ะมันมีกลไกยับยั้งการเปลี่ยนแป้งไม่ให้กลายไปเป็นน้ำตาลนะคะ ออกฤทธิ์ในลำไส้เล็ก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถกินก่อนอาหาร สิบห้า นาทีหรือก่อนอาหารทันทีก็ได้ค่ะ มันเป็นการลดน้ำตาลที่จะถูกดูดซึมเข้าร่างกายเรา ตัวยุ้ยเนี่ยยุ้ยใช้แบบบางมื้อที่มันมีแป้งและน้ำตาลไม่ได้ใช้ทุกมื้อ เพราะว่ายุ้ยพยายามทำ ketogenic ยุ้ยก็เลยใช้มาในฐานะตัวช่วยคีโตพี่เปิ้ล
ค่ะ
อย่างที่เรากินแป้งและน้ำตาลแล้วแบบเหมือนกับเราไม่อยากกินอะแต่บางทีวันนั้นแฟนคลับพี่เปิ้ลเอาโรตีมาแล้วเขาอยากให้เรากินโชว์
ต้องกิน <chuckles>
หมายถึงเขาอยากให้พี่กินโชว์ยุ้ยก็กินเป็นเพื่อนยุ้ยก็กินก่อน
ตอนแรกก็กินโชว์ละค่ะ ตอนแรกก็กินโชว์ พอคำต่อไปบอกว่า
อ่าพอแขกกลับก็ยังกินต่อ
เอ๊ะมันอร่อยค่ะ <laughs> อร่อยจริงค่ะ
อันนั้นไม่ได้กินโชว์แล้วฮะ
จากอยุธยานะคะ ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี พี่ยุ้ยนะคะ
บอกชื่อเขาก็ได้ เอฟซี
ค่ะ
พี่เปิ้ลคือเขามาจากอเมริกา
เออค่ะ
ใช่ไหม
อ๋อ คุณวันวิสาป่ะ
อ๋อ คุณวันวิสาเหรอ
ค่ะ เขามาจากอยุธยา
อ๋อเอาจากอยุธยา
ค่ะ คุณวันวิสาเป็นครูค่ะ เป็น
แป้งโรตีอร่อยมากค่ะ
เป็นครูผู้น่ารักมากค่ะ รักเด็กๆเด็กดีได้ด้วยคุณครูนะคะ คนนี้น่ารักมากก็ต้องขอบคุณ
เวลาแขกกลับไปแล้วเรากินนะมันไม่ใช่กินโชว์แล้ว
อันนี้ไม่ได้โชว์แล้วอร่อยแล้วก็กินใหญ่เลยนะคะ <laughs> ต้องห้ามกัน อันนี้ต้องสำคัญจริงค่ะ ต้องบอกคุณผู้ชมค่ะ Mulberry Fruit and Leaf
แล้ววันก่อนนะอ้วนเอาทุเรียนมาให้ยูก็กินก่อน
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ต้องย้ำกันนะคะว่าถ้าเราจะต้องอดอยากปากแห้งแล้วไม่ได้กินอีกเลยในชีวิตนี้
คนให้ก็จะเสียกำลังใจ
นะคะ เราก็ไม่ไหวนะคะอดทนกันด้วยความหม่นหมอง ดร.ก็มีวิธีมาพูดว่าให้เรากินโปรตีนลงไปก่อน เช่นไข่ต้ม แล้วก็
พกไข่ต้มติดตัวเลย
นะคะ แล้วค่อยทานทุเรียนนะคะอย่างนั้นก็จะดี
อืม
อันนี้ค่ะ Mulberry Fruit and Leaf สารสกัดจากผลหม่อนผสมสารสกัดจากใบหม่อนนะคะ ตัวนี้และเลซี่ที่เราเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะ เลซี่สารสกัดจากเมล็ดลิ้นจี่สองตัวนี้นะคะ หากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราพูดคุยกัน สอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ที่ ไลน์ at Top Shopping หรือตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ และกลับมาพบกับเราได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News แบบนี้ ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top ขอให้แข็งแรงและมีความสุขทุกท่านค่ะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ